สวัสดีครับทุกคน เจอกันกับเติ้ลและก็ช่องIch bin Narisapongอีกแล้วนะครับ ผมไม่ได้เจอกันมา 2 สัปดาห์ครับ แต่ว่าวันนี้เติ้ลจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกแล้วนะ ช่วงนี้นะครับผมเป็นช่วงสัปดาห์วันหยุดของเทศกาลอีสเตอร์ที่ เยอรมนีนะครับผมก็เติ้ลจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวกันที่ประเทศอิตาลีนะครับวันนี้ สำหรับตัวเมืองที่เราจะไปกันวันนี้นะครับก็จะชื่อเมือง Baveno นะครับอยู่ใน เขตพิมอนต์ประมาณนั้นนะครับของอิตาลีซึ่งจริงๆอ่ะเติ้ลไม่ได้มีข้อมูลเกี่ยวกับที่ที่เราจะไปวันนี้เลยนะทุกคนจะบอกว่าไม่มีข้อมูลเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าอเล็กเนี่ยเป็นคนเตรียมทุกสิ่งทุกอย่างหมดเลยนะครับแล้วเติ้ลก็มีหน้าที่ รอไปด้วยแบบงงๆอย่างเดียวเลยนะ ก็สำหรับทริปนี้นะครับผมเราก็จะมีเติ้ลกับอเล็กมีเด็กๆ2คนนะครับผมที่เป็นลูกอเล็กแล้วก็ พ่อแม่อเล็กไปด้วยกันนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอาตัวคันฟอร์ดไปนะครับตัวรถคันใหญ่ไปเพราะว่านั่งกันได้หลายคนนะครับผมแล้วก็ใช้เวลาในการขับรถไปเนี่ยน่าจะประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับ ยังไม่รวมกับเวลาที่เราจะพักระหว่างเมืองด้วยนะฮะ ก็คร่าวๆสำหรับวันนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการเดินทางเป็นสัดส่วนใหญ่นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันด้วยว่าระหว่างทางเราจะไปแวะกันที่ไหนบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราเอาของขึ้นรถกันแล้วก็เริ่มเดินทางกันได้เลยครับ ปกตินะครับทุกคนเวลาที่อเล็กเขาจะมีการเดินทางไปที่ไหนเนี่ยโดยเฉพาะถ้าไปกับลูกด้วยนะครับเขาก็จะมีการเตรียมเรื่องของตัวของกิน ติดรถเอาไว้เลยนะครับสาเหตุที่เขาต้องเตรียมเอาไว้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวร้านสะดวกซื้อ อย่างที่ประเทศไทยจะมี 7-Eleven ใช่ไหมแต่ที่นี่จะไม่มีแล้วก็หาได้ยากมากรวมไปถึงราคาแพงมากด้วย ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Are you ready for today?
To 92%.
92%. Okay. ทุกคนเดี๋ยวต้นมีอะไรจะเล่าให้ฟังด้วยนะครับก็จริงๆแล้วเนี่ยเรา คาดหวังว่าสัปดาห์นี้ที่เราจะไปที่อิตาลีเนี่ยอุณหภูมิแล้วก็อากาศเนี่ยค่อนข้างที่จะแจ่มใสนะตอนแรกเพราะว่าปกติช่วงนี้เลยเนี่ย บรรยากาศที่นู่นเขาจะค่อนข้างแจ่มใสเลยทีเดียวนะครับแต่ว่าผิดคาดฮะรอบนี้ มีข่าวออกมาว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมีฝนตกค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็ อาจจะมีน้ำท่วมบ้างนิดหน่อยนะครับ แต่ว่าทางโรงแรมเนี่ยเราก็มีการติดต่อไปทางโรงแรมก็บอกว่า เดี๋ยววันนี้ตอนเช้าสักประมาณ 7 โมงเนี่ยให้โทรติดต่อเขาอีกทีนึงสอบถามสถานการณ์นะครับว่าที่นั่นเป็นยังไงบ้าง แต่ก็คิดว่า จากที่เตรียมชุดเอาไว้ว่าจะเป็นชุดแบบซัมเมอร์ไปใส่ถ่ายรูปสวยๆนะครับ ก็อาจจะต้อง เจอกับ ฝนฟ้าคะนองนิดหน่อยนะครับ อาจจะไม่นิดหน่อยอาจจะเยอะเลย แล้วก็ ท้องฟ้าอาจจะไม่ได้แจ่มใสมาก ซึ่งถ้าคลิปนี้ไม่ใช่เฉพาะคลิปนี้สิ ถ้าคลิปที่ถ่ายจากทริปนี้นะครับ ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่อย่าว่าเติ้ลนะ เพราะว่าอากาศอาจจะไม่เป็นใจนะครับ แต่ว่าเราก็ไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งหน้างานนะ จากที่ทุกคนเห็นนะครับผมคือเฉพาะกระเป๋าครอบครัวเราเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะเต็มรถเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปรับโอป้าโอมาด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีกระเป๋าของใช้ต่างๆของโอป้าโอมาด้วย ซึ่งเราจะต้องทำการเตรียมเรื่องของตัวพื้นที่ให้ดีนะครับ จะได้ใส่ของได้หมดนะ โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เอาของขึ้นรถกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวได้เวลาเดินทาง แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราจะขับรถไปรับโอป้าโอมากันก่อนนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย ก็จะ เดินทาง มุ่งหน้าไปที่อิตาลีกัน
ครับ
Lustig.
Mama, kannst du bitte Hallo sagen?
Hallo? Wie heißt du denn?
<laughs> สำหรับทริปนี้นะครับผมจะเป็นทริปที่โอป้าโอมากับเด็กๆเนี่ยจะไปเที่ยวพร้อมกันนะครับ แล้วก็ ทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยไปเที่ยวกับหลานเลยนะในช่วง เทศกาลวันหยุดนี่เป็นครั้งแรกเลยทุกคนก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยครับ ก็เอาสัมภาระของโอป้าโอมาขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมพาโอมาขึ้นรถแล้วก็เดี๋ยวเราจะ เริ่มเตรียมตัวออกเดินทางกันนะครับผม โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็เตรียมตัวกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะ เดินทางกันต่อนะครับไปที่อิตาลีก็อย่างที่ต้นบอกเลยก็คือต้องใช้เวลาสักประมาณ 6-7 ชั่วโมงนะครับในการที่จะเดินทางไปแต่ว่าเดี๋ยวระหว่างทางเราจะมีแวะหาอะไรทานกันตอนเที่ยงอีกนะก็เดี๋ยวไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะไปกินอะไรกันนะครับ สำหรับตัวเมืองที่เราจะไปกันวันนี้นะครับที่ประเทศอิตาลีเนี่ยชื่อว่าเมือง Baveno นะครับผมซึ่งอยู่ใกล้กันกับตัว ชายแดนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์เลยครับ ซึ่งตรงจุดนั้นนะครับผมเขาก็จะเป็นเมืองที่มีทะเลสาบแบบขนาดใหญ่มากๆนะครับผมแล้วก็ มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับในเรื่องของเป็นเมืองพักร้อน แล้วก็ โด่งดังในเรื่องของการท่องเที่ยวทางเรือนะครับรวมถึงมีกิจกรรม adventure ให้เลือกทำมากมายหลายแบบเลย ตอนนี้นะทุกคนเราก็มาจอดรถกันอยู่ที่ปั๊มน้ำมันนะครับผมเพื่อที่จะซื้อตั๋วเพื่อที่ใช้ในการ ขับรถขึ้นตัวออโตบานหรือว่าทางด่วนนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปยังฝั่งสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ฝั่ง ออสเตรียนะครับโดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่จะข้ามฝั่งไปเราจะต้องมีตั๋ว เพื่อที่จะใช้งานตัว ทางด่วนตัวนี้ด้วยนะฮะถ้าเราไม่มีติดรถเอาไว้เนี่ยเราก็จะโดนปรับได้นะแล้วก็ปรับค่อนข้างแพงเลยเดี๋ยวรออเล็กมาเดี๋ยวต้นเอาให้ดูว่าไอตัวสติกเกอร์ตัวเนี้ยหน้าตาเป็นยังไงเราต้องติดไว้ตรงไหนนะฮะ
So, da haben wir für Österreich und für die Schweiz.
โอเคอ เล็กกลับมา
Ach, das ist für Österreich und das ist die Schweiz.
เรียบร้อยแล้วนะ ครับก็เดี๋ยวเอาตัวตั๋วให้ดูตัวนี้จะเป็นของประเทศโซ
Österreich, für Austria.
โอเคอันนี้จะเป็นออสเตรียนะครับผมก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็ตัวนี้จะเป็นของสวิตเซอร์แลนด์
Switzerland.
เพราะว่าเราต้องมี2อันเพราะว่าเราต้องขับผ่านทั้ง2ประเทศนะครับผมก็เดี๋ยวอเล็กจะเอาตัวสติกเกอร์ตัวนี้ติดเอาไว้ที่หน้ากระจกนะครับในจุดที่สามารถเห็นได้ง่ายนะ สำหรับจุดที่ต้องใช้ในการติดนะคะทุกคนก็อย่างที่บอกเลยต้องติดในจุดที่สังเกตให้ได้ง่ายนะครับผมแต่ว่าเติ้ลก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอเล็กเอาไปติดอยู่มุมกระจกตรงนั้นนะครับเพราะว่าคนปกติเนี่ยเขาก็จะติดกันที่กระจกด้านบนเนาะแต่ไม่เป็นไรอาจติดไปแล้วนะครับผม โอเคฮะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อนะครับทุกคนซึ่งหลังจากนี้เนี่ยอีกไม่ไกลเนี่ยเราก็จะผ่านตัว ชายแดนของประเทศออสเตรียแล้วนะครับผม ก็คือตรงนี้เลยตรงที่ทุกคนเห็นนะก็จะเป็น ชายแดนของประเทศออสเตรียนะครับซึ่งเราก็จะขับผ่านตรง จุดตรวจคนเข้าเมืองนะครับแต่ว่าโดยปกติแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ตรวจเข้มอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตัวเอกสารเนี่ยเราจะต้องมีการ ถือติดตัวนะครับว่าเราสามารถที่จะเดินทางข้ามประเทศของเขาได้นะ อย่างของเติ้ลเนี่ยเติ้ลก็จะถือตัวพาสปอร์ตแล้วก็ตัวบัตรผู้อาศัย ติดตัวมาด้วย แล้วก็ตรงนี้นะครับผมคือจุดที่เราเพิ่งผ่านตัวจุดผ่านแดนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์คือระหว่างตัวออสเตรียมาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับซึ่งทุกคนจะเห็นเลยว่า พวกป้ายบอกทางต่างๆนะครับป้ายจราจรเนี่ยเขาก็จะมีความแตกต่างกันอยู่นิดนึง โดยจุดที่เราจะขับผ่านต่อไปนะครับก็จะเป็นเจ้าเทือกเขาอัลเพนตรงนี้นะครับขับจากข้างบนเนี่ยลงมาข้างล่าง ซึ่งตัวภูมิทัศน์ที่เราจะเห็นนะครับระหว่างที่เราเดินทางขับผ่านเขาตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น ภูเขา ทั้งตัวภูเขาที่เป็นหิมะด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไง
ทุกคนฮะตอนนี้เราก็กำลัง ขับรถผ่านจุดที่เป็นหุบเขานะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะต้องขับผ่านตรงจุดนี้ไปเนี่ยแล้วก็ไปโผล่อีกฟากหนึ่งของตัวหุบเขานะคะเดี๋ยวต้นเอาให้ดูว่า ตัวหน้าตาถนนของเขาเป็นยังไงนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีเรื่องของตัวอุโมงค์แล้วก็ทางที่มันเป็นทางคดเคี้ยวเยอะมากๆเลยโอเคเดี๋ยวไปดูกัน
สำหรับตัวเส้นทางที่เราใช้เดินทางข้ามภูเขานะครับผมเขาก็จะมี ภูเขาที่เราจะต้องขับลอดเนี่ยหลายลูกมากเลยนะทุกคนซึ่งแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีการเชื่อมโยงกันด้วยเจ้าตัวอุโมงค์ที่ทุกคนกำลังเห็นอยู่นี่นะครับ ทุกคนจะสังเกตว่ามีรถเนี่ยวิ่งออกมาจากเขาซึ่งเขาเนี่ยเป็นคนละเขากันนะแต่ว่าเขาก็ทำเป็นเส้นทาง ลอดเชื่อมต่อถึงกันไปนะครับ แต่สิ่งที่พิเศษเลยสำหรับเส้นทางนี้นะครับทุกคนคือทุกคนจะได้มีโอกาสเห็นภูมิทัศน์ที่มีความหลากหลายมากทั้งเป็นภูเขาเป็นป่าเป็น ที่ราบแบบนี้นะครับผมหรือว่าเป็นตัวหิมะด้วยก็มีนะฮะ ยกตัวอย่างตรงจุดนี้นะครับทุกคนก็คือเรากำลังเนี่ยไต่ระดับขึ้นไปตรงจุดที่เป็นใกล้ๆกับตัวยอดเขานะครับซึ่งตรงยอดเขาเนี่ยเขาก็จะมีหิมะปกคลุมอยู่นะครับซึ่งระหว่างทางที่ขึ้นไปอ่ะมันก็จะมีตัวทางที่ยังมีหิมะอยู่ด้วยนะทุกคนแล้วก็มีพวกน้ำตกที่เป็นหิมะมันละลายเยอะมากเลย
ทุกคนครับตอนนี้เราข้ามตัวหุบเขามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะใกล้ถึงตัวชายแดนของสวิตเซอร์แลนด์ที่จะต้องข้ามไปที่ทางอิตาลีแล้วนะครับแต่ว่าต้นมีอะไรจะให้ทุกคนดูนะคือตอนนี้สวยมากทุกคนเดี๋ยวไปดูกัน
ที่ทุกคนเห็นอยู่ณปัจจุบันนะครับณตอนนี้เลยก็จะเป็นภูมิทัศน์หลังจากที่เราเนี่ยลงมาจากเขาเรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยมากทุกคน
หลังจากที่เราผ่านตรงหุบเขามาสักครู่นะครับผมเราก็มาเจอตรงจุดผ่านแดนของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ผ่านเข้ามาที่ประเทศอิตาลีนะครับทุกคนแล้วก็ภูมิประเทศเนี่ยแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงเลย ซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีเรื่องของตัวทะเลสาบขนาดใหญ่นะครับแล้วก็มีเมืองแล้วก็บ้านเมืองต่างๆเนี่ย ทอดผ่าน ตรงตีนเขาเนี่ยไปเรื่อยๆนะครับสวยมาก ผมตัวเมืองที่ตั้งอยู่ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างสวยมากๆเลยทุกคน คือ ภูมิทัศน์ประเทศคือจากสวิตเซอร์แลนด์ที่เป็นภูเขามานะพอมาถึงตรงนี้เป็นทะเลสาบอย่างที่ทุกคนเห็นในตัวคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผม สวยมากแล้วก็เดี๋ยวเราต้องขับรถกันไปต่ออีกประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับผมไม่น่าจะเกินนั้นก็ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อที่จะไปถึงที่ตัวโรงแรมของเรา ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงแรมกันอีกทีหนึ่งนะครับว่าหน้าตาโรงแรมที่เราจะพักช่วงสุดสัปดาห์นี้เป็นยังไงบ้าง โอเคฮะทุกคนตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่ตัวโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้จอดรถอยู่ที่จอดรถด้านหลังโรงแรมเดี๋ยว เติ้ล ไป ถ่ายตัวโรงแรมด้านหน้าและก็ข้างในให้ดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ สำหรับตัวโรงแรมที่เรามาพักกันวันนี้นะครับทุกคนชื่อว่า Hotel Beau Rivage นะครับตั้งอยู่ที่เมือง Baveno ซึ่งตัวโรงแรมนะครับทุกคนจะตั้งอยู่ตรงถนนเลียบกับตัวทะเลสาบในตัวเมือง Baveno เลยแล้วก็ตัวโรงแรมเนี่ยจะหันหน้าออกไปที่ทะเลสาบ Lake Maggiore ด้วยนะครับผมซึ่ง หน้าโรงแรมเนี่ยจะมีตัววิวที่เป็นวิว ที่ชื่อว่า Borromean Island นะครับผมแล้วก็วิวแบบเป็นพาโนรามาเลยนะอย่างที่ทุกคนกำลังได้เห็นกันอยู่ตอนนี้เลยครับผม สำหรับตัวโรงแรมนะครับผมเขาก็จะมีการให้บริการเรื่องของตัวร้านอาหารอิตาลีนะครับมีบาร์นะครับที่อยู่ตรงสวนกลางแจ้งเลยแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยแต่ว่าสระว่ายน้ำจะอยู่ข้างนอกซึ่งช่วงนี้อากาศค่อนข้างหนาวแล้วก็ฝนตกนะครับทำให้ไม่สามารถที่จะไปเล่นน้ำตรงนั้นได้ แต่สิ่งที่เติ้ลอยากที่จะแนะนำเลยก็คือถึงแม้ว่าตัวโรงแรมเนี่ยจะเป็นโรงแรมระดับ3ดาวนะครับแต่บริการของพนักงานที่นี่เนี่ยน่ารักเป็นมิตรและก็ให้บริการดีมากๆเลยครับ โอเคฮะทุกคนเมื่อสักครู่ก็เป็นตัวภายในตัวโรงแรมนะแล้วก็หน้าโรงแรมแล้วก็ตัว รอบๆบรรยากาศรอบๆตัวโรงแรมด้วยนะครับเดี๋ยวเราตอนนี้กำลังรอเรื่องของตัวเช็คอินกันอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูห้องกัน โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องพักของเรากันนะครับวันนี้แต่เหมือนจะมีข้อผิดพลาดในการจองนะครับ เพราะว่า ตัว จริงๆอ่ะเราจองมาเป็น2ห้องนอนนะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่เหมือนการจองจะผิดพลาดไปนิดนึง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปดูห้องกัน โอเค อันนี้ก็เป็นห้องที่เราจะนอนกันวันนี้นะครับผม จริงๆแล้วอ่ะเราจองเป็นห้องให้เด็กแยกกันไปอีกห้องหนึ่งนะทุกคน ก็คือจะเป็นเหมือน1ห้องใหญ่แล้วก็มีห้องนอน อยู่ในนั้นอ่ะ2ห้อง แต่อย่างที่บอกก็คืออาจจะเกิดข้อผิดพลาดก็คือเหมือนพนักงานที่เคาน์เตอร์เช็คอินเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าเราจะต้องทำการแจ้งมาในตัว ตอนที่เรา book เลยว่าเราต้องการห้องลักษณะไหนนะครับ ซึ่ง จริงๆรูปอ่ะมันโชว์อยู่อย่างหนึ่งนะครับ เราก็นึกว่า รูปที่โชว์แล้วอ่ะมันคือห้องที่เราจะได้นะ ซึ่งข้อมูลมันก็มีการผิดพลาดกันนะครับ แต่ว่าเขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวลงไปอีกทีนึง แล้วก็ไปถาม ที่เคาน์เตอร์อีกทีนึงว่าสามารถที่จะเปลี่ยนห้องได้ไหม ก็คืนนี้นอนห้องนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ได้หรือไม่ได้ค่อยว่ากันอีกทีนึงเนาะ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตพักผ่อนก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวสักประมาณ 15 นาที 20 นาทีเนี่ย เดี๋ยวต้องขับรถไปกินข้าวแล้วนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันตรงหน้าร้านอาหารอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เติ้ลก็อยู่ที่หน้าร้านอาหารที่เราจองไว้สำหรับวันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวร้านอาหารเป็นอาหารอิตาเลียนนะ แน่นอนเรามาประเทศอิตาลีเราต้องมากินอาหารอิตาเลียนนะฮะก็เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าในตัวร้านอาหารเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ตัวร้านเนี่ยได้รับเป็นมิชลินไกด์ด้วยนะ เดี๋ยวไปดูกันฮะ
Ist es da?
Ja. อย่างที่บอกนะครับทุกคนคือร้านนี้เป็นร้านอาหารอิตาเลียนนะ แล้วก็เขาได้รับการแนะนำมาจากหลายสำนักงานมากเลยนะครับ บรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็ตกแต่งแบบอิตาลีอิตาลีนะครับทุกคนแต่ว่าก็น่ารักดีนะครับ สำหรับตัวเมนูอาหารที่ทางร้านมีการจำหน่ายนะครับ ผมก็จะอย่างที่บอกก็เป็นอาหารอิตาเลียนนั่นแหละครับผม แต่ว่าเราก็ได้เจอตัวเมนูต่างๆเนี่ยที่เราไม่เคยเห็นที่อื่นเลยนะครับ ยกตัวอย่างอันแรกตรงนี้นะครับ ตัวนี้ ต้นลองถามทาง Chat GPT ดูนะครับ เหมือนเขาจะเรียกว่าเมนูเพชรโทเลอร์นะครับ เหมือนเป็นของเล่นของกิน เป็นของว่างนะครับ สำหรับตัวนี้เป็นจานออเดิร์ฟของเติ้ลนะครับ ก็เป็นทาท่าปลาแซลมอนนะครับผมรสชาติก็อร่อยนะครับ เปรี้ยวหวานลงตัวกินได้เรื่อยๆ ส่วนของอเล็กนะครับก็เป็นข้างในมันเป็นเหมือนชีสทุกคน แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็หุ้มเป็นแผ่นแป้งเอาไว้ แล้วก็กินกับสลัดที่เขาให้มาก็อร่อยดีครับผม ส่วนนี้เป็นอาหารจานหลักของอเล็กนะครับ เขาก็สั่งมาเป็นเนื้อสเต็กนะ แล้วก็ตัวนี้ของคุณลูกสาวนะครับ ก็เป็นสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศครับผม ส่วนของเติ้ลได้มาเป็นเมนูปลานะครับ เป็นปลาทอดนั่นแหละ แล้วก็มากับผักทอด หน้าตาจะคล้ายๆกับ fish and chips เลยครับทุกคน
โอเคฮะทุกคนก็ จบไปแล้วกับ 1 วันของเรานะครับ ก็ วันนี้ไม่ได้มีสาระอะไรมากเลยนะทุกคนมีแค่ว่า พาทุกคนนั่งรถมาด้วยกันเท่านั้นเองนะครับ ก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวต้นจะรีบทำแล้วก็รีบตัดให้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวกันในตัวเมืองแล้วก็ไปดูว่ามีอะไรให้เราดูกันบ้างนะ อดใจรอตัวคลิปถัดไปของเติ้ลนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ไปแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย